สำนักง,งานพัฒนาฝีมือแรงงานบุริบำสังกัดครมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานพร้อมปฏิบัติหน้าที่เพื่อตอบสนองนโยบายของท่านสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเพื่อพัฒนาศักยภาพแรงงานไทยให้ได้มาตรฐานสูงสากลโดยมีบทบาทหน้าที่และภารกิจที่สำคัญดังนี้ ด้านการพัฒนามาตรฐานฝีมือรายงานแห่งชาติและการทดสอบมาตรฐานฝีมือรายงานแห่งชาติมาตรฐานฝีมือรายงานเป็นข้อกำหนดทางวิชาการที่ใช้เป็นเกณฑ์วัดระด,ดับความรู้ความสามารถและทัศนคติในการทำงานของผู้ประกอบอาชีพในสาขาต่างๆซึ่งผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือรายงานจะได้รับหนังสือรับรองซึ่งสามารถนำไปใช้ประกอบในการหางานทำสร้างโอกาสความก้าวหน้าทางอาชีพและได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมตามฝีมือ รวมถึงสถานประกอบกิจการสามารถใช้เป็นเกณฑ์นในการพิจารณาอัตราค่าจ้างหรือการเลื่อนระดับเลื่อนตำแหน่งสร้างความเป็นธรรมให้กับพนักงาน และกรุมพัฒนาฝีมือแรงงานยังส่งเสริมให้มีการจัดทำมาตราฐานฝีมือของผู้ประกอบอาชีพภายในองค์กรเพื่อใช้วัดระดับทักษะฝีมือเฉพาะตำแหน่งงานในสถาันประกอบกิจการของตนซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงานและการบริหารงานได้อย่างมีคุณภาพอีกทั้งยังส่งเสริมให้ภาครัฐและเอกชนเป็นส่วนทดสอบมาตราฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติเพื่อรองรับการทดสอบมาตราฐานฝีมือได้อย่างทั่วถึงอีกด้วยด้านการรุบป,ปรกรนฝีมือแรงงาน คือภารกิจหลักของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงานสู่การเป็นแรงงานคุณภาพผ่านทางการฝึกอบร,รมให้แก่แรงงานใหม่เพื่อพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถและทัศนคติที่ดีถูกต้องตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานในฐานะแรงงานฝีมือการฝึกเพื่อประกอบอาชีพอิสระให้แก่กลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายทั้งประชาชนผู้สูงอายุผู้พิการทหารผู้ต้องขังเป็นต้น เพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือรายงานพุทธศักราช2545และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่2พุทธศักราช2557 ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจาการมีส่วนร่วมในกระบวนการพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงานด้วยการกำหนดหลักเกณฑ์ให้สถานประกอบกิจาการที่มีลูกจ้าง100คนขึ้นไปต้องส่งเงินสมทบกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานโดยยกเว้นการส่งเงินสมทบกองทุนให้แก่สถานประกอบกิจาการที่ดำเนินการพัฒนาลูกจ้างของตนเองจำนวนร้อยละ50ขึ้นไปจากจำนวนลูกจ้างที่มีอยู่ รวมถึงส่งเสริมให้สถานประกอบกิจาการรับนักเรียนนิสิตนักศึกษาเข้าฝึกงานโดยให้สิทธิประโยชน์ในการนำค่าใช้จ่ายการฝึกอบรมให้ขอรับการยกเว้นภาษีเงินได้อีกจำนวนร้อยละหนึ่งรยส่งเสริมให้ผู้ประกอบอาชีพพัฒนาความรู้ความสามารถและพัฒนาประสิทธิภาพของสถานประกอบกิจาการรวมทั้งส่งเสริมความปลอดภัยแก่สาธารณจากการทำงาน จึงกำหนดให้ผู้ที่ทำงานในสาขาอาชีพตําแหน่งงานหรือลักษณะงานที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะตามที่กระทรวงแรงงานประกาศกําหนดต้องผ่านการประเมินและได้รับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งกระทรวงแรงงานได้ประกาศให้สาขาอาชีพช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์เฉพาะสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารเป็นสาขาอาชีพแรก นอกจากนี้ยังมีกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานสนับสนุนให้เงินผู้ยืมนและให้เงินช่วยเหลือหรือวัดหนุนกิจการใดๆที่ดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาฝีมือแรงงานทางด้านการฝึกอบรมการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานและการประเมินความรู้ความสามารถให้แก่พนักงานของตนเองอีกด้วยนำพาประเทศสู่ความมั่นคงม,มั่งคั่งและยั่งยืนเพื่อบรรลุผลตามเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติ20ปีต่อไป